สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ อัปเดตอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ Hybrid 48 โวลต์นะครับ 6,000 วัตต์ตัวนี้นะครับ เจ้าปัญหา ตอนนี้นะครับ นี่ผมได้ทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู sine wave ที่ออกมานะครับ นี่ นิ่งกิ๊กนะครับ ไม่ยุบยุบยับยับแล้วนะครับนี่ เครื่องโชว์ output ที่ 238 โวลต์นะครับ วัดจริงออกมาที่ output ถ้าใช้มิเตอร์วัดก็ 220 นิดๆนะครับ เกือบ 230 ก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ตอนนี้ test load อยู่นะ นี่เครื่องโชว์ที่ราวๆ900 วัตต์นะครับ นี่ กินกระแสก็นี่ครับ 19-20 แอมป์ที่ 52 โวลต์นะครับ กระแสก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ยุบยุบยับยับนะ นี่ sine wave ที่ออกมาก็นิ่งดีนะครับ ก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับ หลังจากที่ คลิปล่าสุดก่อนหน้านี้ที่ลงไปก็เมื่อตอนเย็นนะครับ ณ เวลานี้ ตอนที่ทำเสร็จก็ราวๆ อีก 15 นาทีจะเที่ยงคืนนะครับ ก็คิดดูแล้วกันว่า เครื่องนี้นานแค่ไหน ที่จริงไม่ใช่ตั้งแต่ตอนเย็นสิ ก่อนหน้านี้อีก เอาเป็นว่า ตัวนี้ทั้งวันนะครับ กินเวลาผม 1 วันเต็มๆสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ถ้ารวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดตั้งแต่มาเลยนะครับ ทำไปก็ราวๆ 2-3 วันได้นะ เครื่องเดียวนะครับ ปัญหา ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าแบรนด์นี้เขาไม่ดีนะ เพราะว่าผมเคยซ่อมมาตัวอื่นนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกันเนี่ย นะครับ ลูกค้าทำเสียเองตัวนั้น ผมก็เคยซ่อมไป 2-3 ตัว มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ลักษณะนี้นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันไปโดนตัวไหนมานะครับ ก็ รวนกันทั้งบอร์ดนะครับ แก้อยู่ ทั้งวันจนตอนนี้จะเที่ยงคืนอยู่แล้วนะครับ ก็ เพิ่งได้บทสรุปนะครับ ก็อย่างที่คิดนะครับ เป็นที่ระบบ feedback นะ ระบบ feedback ป้อนกลับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นบอร์ดที่ไม่ค่อยจะคุ้นเคย ก็ ไล่วงจรอยู่นานไล่กลับไปไล่กลับมานะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับบอร์ด control นะครับ เป็น ปริ้นลาย แผ่น PCB แบบ 3 ด้านนะครับ 3 ด้านคือยังไง เดี๋ยว ผมจะทำยังไงให้ดูนะครับ นี่ อันนี้คือแผ่น PCB แบบ 2 ด้านทั่วไปที่เห็นกันได้บ่อยนะครับ 2 ด้านยังไง 1 ลายวงจรอยู่ตรงนี้ 1 ด้านนะครับ 2 ด้านก็คือด้านนี้นะครับมีหน้ามีหลัง อันนี้คือ 2 ด้าน แล้ว PCB 3 3 layer หรือว่า 3 ด้านคืออะไรนะครับ ตรงกลางมีลายวงจรอีกนะครับ เขาจะทำน่าจะทำลายวงจรก่อน แล้วก็ทับไปอีกชั้นหนึ่ง อัดเข้าไปอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ทำลายวงจรซ้ำแบบนี้สรุปได้ว่าตรงกลางมันก็มีลายวงจรด้วยนะครับ ตรงกลางแผ่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันซ่อมยากนะ มันไล่วงจรยากมากนะ ก็ที่จริงมันไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่หรอก ลายวงจร 3 ด้านแบบนี้ที่จริงมันก็เป็นเรื่องที่คุ้นเคยกันดีนะครับสำหรับ สายที่ซ่อมตระกูล Inverter หรือว่าอุปกรณ์อะไรที่มันค่อนข้างที่จะ ล้ำนิดนึง หรือว่าใช้อุปกรณ์ SMD นะครับ มันจะเป็นปริ้น3ด้าน มันก็เลยทำให้เราซ่อมยากไล่วงจรยากอีกอย่าง นะครับ ถ้าเสียอาการแบบเนี้ย ถ้าเสียอาการแบบนี้มันไม่ชัดเจน ตัวเสียมันจะไม่ชัดเจนนะครับ sine wave ออกนะครับ ไฟออกแต่ก่อนหน้านี้มันออกมาแค่100กว่าโวลต์นะครับ ล่าสุดนะครับ ก่อนที่จะทำได้มันตกลงไปถึงเหลือ 40-50 โวลต์เอง แล้วก็ขึ้นขึ้นลงลงยุบยุบยับยับยุบยุบยับยับนะครับ หลายคนถ้าเคยซ่อม Inverter นะครับ ถ้า feedback ขาด มันอาจจะไม่ออกเลย หรือมันอาจจะเกินไปเลยโวลต์เกินไปเลยนะครับ แต่ในที่นี้นะครับโวลต์มา แต่ดันมายุบยุบยับยับยุบยุบยับยับนะครับ ใครที่ไม่รู้ว่ายุบยุบยับยับคืออะไรก็ย้อนไปดู EP ที่แล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะ ก็เป็นอาการแปลกแหวกแนวมากนะครับ ถ้าไม่ได้นี่เจ้าตัวนี้ผมก็ต้องส่งคิดว่าคืนนี้ถ้าไม่จบอาจจะต้องคุยกับลูกค้าอาจจะต้องส่งคืนแล้วนะครับ ท้อมากๆเลยสำหรับเครื่องนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาเยอะนะครับ ทั้งวันผมไม่ได้ทำงานตัวอื่นเลยนะครับ เอาลุยตัวนี้จนเสร็จนะครับณตอนนี้ ก็น่าจะปิดจ็อบได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลากมา สักพักใหญ่ ๆ แล้วนะครับ 900 วัตต์นะ ก็โอเคนะครับ ก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์นะ ไม่ระเบิดตูมตาม แล้วก็ไม่มีอะไรผิดเพี้ยนนะครับ ดูตรงนี้ก็รู้นะครับเนี่ย ก็ถ้ามันมีอะไรผิดแปลกแหวกแนวยุบยุบยับยับหรือสั่นๆ เราก็ ยังต้องแก้ปัญหาต่อ แต่ณที่นี้นะครับ ความพยายามเป็นผลสำเร็จนะครับ sine wave ออกนี่แหละที่เราอยากเห็นนะครับ สิ่งที่อยากเห็นมาทั้งวันนะ แต่เพิ่งได้เห็นเมื่อตอนจะเที่ยงคืน โหดมากนะครับทำกันโหดมากๆเลยนะ ก็ ไม่รู้ยังไงนะครับ สงสัยต้องพรุ่งนี้ไปส่งงานนะครับไพศาลขอนแก่น เดี๋ยวคงต้องไปหาทำบุญซะแล้วนะครับ รู้สึกว่าช่วงนี้ จะเจอของติดต่อกัน 3-4 วันเลยนะครับ ใครแกล้งกันก็นะครับ ไม่ต้องหนักขนาดนี้ก็ได้นะครับ แทบไม่ได้หลับได้นอนนะสำหรับเครื่องนี้ แล้วก็อีกหลายๆเครื่องนะครับ ลูกค้าก็โทรตามนะครับเร่งงานอันนี้เข้าใจนะครับ ก็ไม่ได้ว่าลูกค้านะครับ ส่งมานานก็อยากถามสอบถามความคืบหน้าบ้างนะครับ เร่งบ้างนิดๆหน่อยๆ <laughs> ก็อันนี้เข้าใจนะครับ แต่ผมก็นะ ก็พยายามสุดๆแล้วทำงานคนเดียวนะครับ ซ่อมคนเดียวอีกอย่างหนึ่งก็อย่างที่บอกซ่อมคนเดียวไม่มีลูกน้องนะครับทำกับแฟน2คนแฟนเป็นแผนก จัดส่งนะครับ แล้วก็ รับลูกค้านะ แล้วก็คุยแชททางลูกค้า เพราะฉะนั้นแผนกซ่อมก็มีผมคนเดียว เพราะฉะนั้นไม่มีลูกมือไม่มีลูกน้องงานก็ จะออกช้านิดนึงนะครับ โดยเฉพาะถ้าเจองานหินเจองานมีปัญหาแบบนี้นะครับ ทุกอย่างจะดีเลย์ไปหมดเลยนะครับ ทุกอย่างจะช้ากันไปหมดเลย เพราะฉะนั้นแล้วยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับสำหรับลูกค้าที่ส่งงานมาซ่อมแล้ว รอนานนะครับ บางอย่างมันก็ นะไม่ได้ราบรื่นเสมอไปนะครับ บางคนผม อาจต้องขอโทษขออภัยอย่างยิ่งที่ผิดนัดนะครับ อาจจะนัดแค่ 3-4 วันหรือ 6-7 วันนะครับ บางคนก็อาจจะเกินไปแล้วนะครับ ยังไงก็นะครับ เดี๋ยวจะเร่งมือให้นะครับณขณะที่ถ่ายคลิปอยู่นี้นะครับ ก็พยายามถ่ายให้จบให้เร็วแล้วก็นะปั่นงานต่อนะครับสำหรับ วันนี้นะครับ ตอนนี้เที่ยงคืนแล้วยังไงก็อาจจะปั่นต่ออีกสักตัวหนึ่งนะครับ2ตัวเป็นอย่างมากนะ แล้วก็คงจะพอแล้วแหละนะครับ สำหรับ คืนนี้เนาะก็ มาถ่ายอัปเดตให้ชมกันเป็น EP สุดท้ายนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ประกอบเสร็จก็ เทสอีกทีหนึ่งแล้วก็ถ่ายส่งงานลูกค้านะครับ ก็คงจะจบแล้วแหละนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะ ตอนนี้ที่อัดคลิปอยู่ก็ไม่ใช่ว่าเสียเวลาอัดคลิปเล่นๆนะครับ ที่จริงแล้วมันเป็นเวลาที่เรา ดูอาการเครื่องนะครับ เพราะว่าเพิ่งซ่อมเสร็จนะ ก็ test โหลดไปดูอาการเครื่องไปนะครับ ก็ มาถ่ายคลิปพอดีนะครับ ยังไงมันก็ยังทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่า อู้งานมาถ่ายแต่คลิปลง YouTube ไม่ใช่นะครับ มันก็ นะผมก็ต้องแบ่งเวลานะครับ ให้ มันสอดคล้องลงตัวเนาะยังไงก็พยายามจะทำให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ ลูกค้าก็แจ้งไปลูกค้าที่จะส่งงานมาในช่วงนี้ นะครับ ถ้ารีบนะครับขอผ่านก่อนนะครับ ผมต้องขอผ่านก่อนจริงๆนะครับ ต้องขออภัยในความ ไม่สะดวกนะครับ งานค่อนข้างที่จะตอนนี้ดีเลย์ก็หลายเจ้านะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว มันกลายเป็นดินพอกหางหมูซะแล้ว เพราะว่าช่วงนี้เจอของนะครับ ของโหดๆทั้งนั้นเลย นะครับ ตอนนี้ก็ค้างอยู่ราวๆ เครื่อง2เครื่องนะครับ งานหินที่ว่าซ่อมไม่ผ่านในทีเดียวนะครับ ก็เครื่อง2เครื่องนะ ที่รออยู่ตอนนี้ แต่ก็นะครับลูกค้าที่ผมแจ้งไปนะครับ ลูกค้าที่ผมแจ้งไปว่าซ่อมยังไม่เสร็จนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงอย่างเช่นเครื่องนี้นะครับ ผมแจ้งไปทีแรกว่ายังซ่อมไม่เสร็จอาการหนัก ผมก็จะเอามาต่อ ซ่อมให้ในภายหลังนะครับ ไม่ใช่ว่าลืมไปเลยนะ ผมก็แค่ผ่านไปในช่วงแรกนะครับ แล้วก็เอากลับมาทำต่อในทีหลังนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นต้องระบายงานออกนะครับ ไม่ใช่ถ้าไปขลุกอยู่กับ เครื่องเดียว มันก็จะ กลายเป็นว่า delay ไปทั้งร้านเลยนะครับ อย่างเช่นเครื่องนี้ก็ทำ delay ไปพอสมควรนะครับ แทนที่จะออกง่ายๆนะครับ แต่กลับ ไม่ยอมอยากจะกลับบ้านนะ ตอนนี้ก็นะครับเสร็จนะครับ เดี๋ยวส่งกลับบ้านเร็วๆนี้นะครับสำหรับเครื่องนี้นะ ไม่ให้อยู่แล้วนะครับ เสียเวลามากๆเลยนะ ส่งกลับบ้านได้ ส่งไปตั้งนานแล้วนะครับ แต่เพิ่งจะ ผ่านนะครับ โอเคนะครับสำหรับ เจ้าตัวนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะจบแล้วแหละนะครับ เพราะว่า เครื่องก็ทำงานได้ปกติไม่มีอาการแทรกซ้อนนะครับ ไม่ติด error เครื่องไม่ร้องนะครับ ก็ถือว่าปิด job นะครับผมสำหรับใครที่ติดตามมาตั้งแต่ EP แรกก็ ดูเป็นซีรีส์เลยนะครับสำหรับ EP นี้คิดว่าน่าจะเป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับสำหรับเครื่องเจ้าตัวนี้เนาะสำหรับใครที่ติดตามมาตั้งแต่ EP แรกก็ขอบคุณมากครับ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปติชมได้ หรือว่าแนะนำเป็นแนวทางหรือนะครับ ต้องการให้ทำคลิปอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ คลิปนี้ก่อนส่งท้ายผมอาจจะไม่ได้บอก จุดเสียที่ชัดเจนนะครับ ก็เกี่ยวกับ ระบบ feedback นะครับ ที่ว่าไม่ได้บอกจุดเสียที่ชัดเจนก็คือว่าผมก็ซ่อมไปตามอาการนะครับมันเพิ่งเคยเจอลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ยังไม่มีหลักเกณฑ์อะไรที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นอาจจะแนะนำเป็นแนวทางไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมเองก็ ซ่อมไปตามอาการจนกว่ามันจะได้นะ ซ่อมได้ก็คือได้ก็แค่นั้นเองนะครับ หลักการโดยถูกต้องหรือว่าแนวทางโดยถูกต้องมันก็ยังไม่มีนะครับ เพราะว่าเพิ่งเคยเจออาการนี้นะครับ ก็ถ้ายังไม่รู้จริงผมก็จะไม่แนะนำอะไรลงไปนะครับ เดี๋ยวจำกันผิดๆเดี๋ยวจำกันผิดๆไปนะครับ พอเจออาการนี้ ทำแบบผมที่แนะนำทำไมมันไม่ได้ก็จะว่ากันอีกเนาะยังไงก็ แค่บอกเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับระบบ โวลต์นะครับ feedback เนาะมันมีปัญหาอยู่นะครับ โอเค จบจริงๆแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ